เปิดตัว Garmin VENU สี่ Smartwatch ที่ถูกออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์คุณอย่างแท้จริง ในที่สุด Garmin ก็ได้เปิดตัว VENU สี่ ซึ่งถือว่ามีการพัฒนาค่อนข้างมาก เมื่อเปรียบเทียบกับรุ่นก่อนหน้าทาง Sanuk Hi-Tech จึงไม่รอช้าที่จะได้สัมผัสและสำรวจนาฬิกาสมาร์ทวอทช์นี้ว่าแตกต่างอย่างไรมาเริ่มกันเลย การออกแบบที่เป็นเอกลักษณ์ของ Garmin VENU สี่ เมื่อมองไปที่การออกแบบของ Garmin VENU สี่ จะเห็นได้ชัดว่ามีความโดดเด่น โดยบอดี้ของนาฬิกาทำจากโลหะสเตนเลสสตีล สามหนึ่งสอง แอล และมีให้เลือกถึง สอง ขนาดคือ สี่สิบเอ็ด มิลลิเมตร และ สี่สิบห้า มิลลิเมตร หน้าจอ AMOLED ขนาด หนึ่งจุดสอง นิ้ว ที่มีความสว่างและคมชัด พร้อมรองรับระบบทัชสกรีน ทำให้การใช้งานทำได้อย่างสะดวกสบาย นอกจากนี้สายของนาฬิกายังสามารถเปลี่ยนได้อย่างง่ายดาย บริเวณรอบๆตัวเรือนมีการออกแบบให้ลดจำนวนปุ่มกด ให้เหลือเพียงปุ่มสำหรับการสั่งงาน และ Quick Menu โดยสามารถใช้งานได้ผ่านระบบทัชสกรีนได้อย่างมีประสิทธิภาพอีกด้วย ไฟเลดที่ทำหน้าที่เป็นไฟฉายเป็นครั้งแรกในรุ่นนี้ ลำโพงสำหรับรับสายโทรเข้าและออกรวมถึงมีไมโครโฟน ที่ช่วยให้การสนทนาดูมีคุณภาพมากยิ่งขึ้น ที่ตรงใต้ของนาฬิกายังมีขั้วชาร์จไฟ และ Heart Rate Sensor ที่ช่วยวัดอัตราการเต้นของหัวใจได้อย่างแม่นยำ ฟีเจอร์ที่น่าสนใจใน Garmin VENU สี่ นอกจากดีไซน์ที่สวยงามแล้ว ยังมีฟีเจอร์ที่ทำให้ Garmin VENU สี่ เป็นสมาร์ทวอทช์ที่น่าสนใจมากยิ่งขึ้น ดังนี้ ฟีเจอร์ด้านสุขภาพ Health Tracking Lifestyle Logging บันทึกพฤติกรรมต่างๆ เช่น การบริโภคคาเฟอีน หรือแอลกอฮอล์เพื่อวิเคราะห์ผลกระทบต่อสุขภาพโดยรวม การติดตามการนอนขั้นสูง Advanced Sleep Monitoring Sleep Alignment ให้คำแนะนำการนอนที่สอดคล้องกับนาฬิกาชีวภาพ Circadian Rhythm Sleep Consistency ติดตามความสม่ำเสมอในเวลานอนและตื่นภายใน เจ็ด วัน Health Status วิเคราะห์ข้อมูลสุขภาพขณะนอนหลับเช่นอัตราการเต้นหัวใจ เอช อาร์ วี อุณหภูมิผิวหนัง และ Pulse Ox เพื่อให้แน่ใจว่าค่าสุขภาพต่างๆ ยังคงอยู่ในระดับปกติ ฟีเจอร์พื้นฐานครบครัน เช่น Body Battery สถานะ เอช อาร์ วี การติดตามสุขภาพผู้หญิง คาดการณ์รอบเดือน และแอป อี ซี จี ฟีเจอร์การออกกำลังกาย Fitness Workout Garmin Fitness Coach ระบบโค้ชส่วนตัวที่ให้คำแนะนำการออกกำลังกายที่ปรับให้เหมาะสมกับกิจกรรม การนอน และการฟื้นตัว Mix Session รองรับการออกกำลังกายหลายประเภทในครั้งเดียว เช่น weight training และ cardio โดยไม่ต้องบันทึกแยกเป็นกิจกรรม โหมดกีฬากว่า ยี่สิบห้า ชนิด เพื่อครอบคลุมกิจกรรมต่างๆ เช่นเดิน ปั่นจักรยาน HIIT ฟีเจอร์ขั้นสูง เช่น Training Readiness การวัดประสิทธิภาพการวิ่งจากข้อมือ Running Dynamics ฟีเจอร์อัจฉริยะ Smart Features ผู้ช่วยเสียง Voice Assistant เศร้าใช้งานง่ายในการสั่งการด้วยเสียง พร้อมฟังข้อมูลสุขภาพผ่านนาฬิกา Color Filter โหมดการแสดงผลสำหรับผู้มีภาวะตาบอดสี Garmin Pay x Rabbit รองรับการชำระเงินผ่าน Rabbit Card ฟีเจอร์มาตรฐาน รวมถึงการแจ้งเตือนอัจฉริยะ พื้นที่เก็บเพลงในตัว ระบบความปลอดภัย และการติดตาม Safety and Tracking แบตเตอรี่ของ Garmin VENU สี่ ยังมีความสามารถใช้งานได้สูงสุดถึง สิบสอง วันในโหมดสมาร์ทวอทช์แม้ในโหมดออกกำลังกาย จะใช้งานได้น้อยลงแต่ยังคงรองรับระบบ จี พี เอส แบบ multiband ที่เพิ่มความแม่นยำในการระบุตำแหน่ง ราคาเริ่มต้นและความคิดเห็นจากทีมเซนุไฮเทค Garmin VENU สี่ รุ่น สี่สิบเอ็ด และ สี่สิบสี่ มิลลิเมตร มีราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพันสามร้อยเก้าสิบ บาท ซึ่งถือว่าสูงเล็กน้อยแต่ฟีเจอร์ที่ครบครันทำให้มันน่าสนใจและคุ้มค่าอย่างยิ่งหากคุณเป็นแฟนของหน้าจอ AMOLED และต้องการสมาร์ทวอทช์ที่พร้อมใช้งานในชีวิตประจำวันนี้อาจเป็นตัวเลือกที่เหมาะสมสำหรับคุณ คุณสามารถไปทดลองใช้งานจริง และรับข้อเสนอพิเศษ ในงาน Central International Watch ซึ่งจะมีนาฬิการุ่นใหม่ จากเครือ ซี เอ็ม จี จัดแสดงที่แผนก Watch ชั้น สอง ห้างเซ็นทรัลชิดลมตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ตุลาคม ถึง สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แล้วคุณล่ะคิดอย่างไรกับ Garmin VENU สี่ สิ่งใดที่คุณคิดว่ามันดีหรือไม่ดี อีกทั้งคุณคิดว่าฟีเจอร์ไหนที่เป็นจุดเด่นที่สุด กลับมาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันในคอมเมนต์ได้เลย